สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีน แล้วก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูกันนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะใบที่หนึ่ง สี่ดาบ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือสี่ดาบ เหตุการณ์อะไรล่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกไม่สบาย อยากรู้สึกพักผ่อน รู้สึกอยากนอน หรืออาจได้ไปร่วมงานพิธี งานสีดำ อาจจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่ที่คุณอยากไป แต่ พลังงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการพักผ่อน เกี่ยวกับการนอน เกี่ยวกับการทำสมาธิ โอเค ทีนี้เรามาดูใบที่สอง ใบที่สอง เป็นสี่ไม้ เป็นพลังงานของความสำเร็จ เพราะฉะนั้น อะไรนะ นิ่งๆไว้แล้วสำเร็จใช่ไหม เหตุการณ์คือการพักผ่อน สี่ไม้ต้องพบเจอกับอะไร สี่ไม้ความมั่นคง ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจะแปลยังไงสองใบนี้ ถ้าคุณทำงานหรือลงทุนเกี่ยวกับ การหลับการนอน เกี่ยวกับการพักผ่อนนอนหลับคุณจะประสบความสำเร็จ บางคนบางท่านอาจจะไปซื้อหุ้นโรงแรม อาจจะมีการซื้อขายรีสอร์ท ซื้อขายที่ดิน ซื้อขายบ้านพักหรืออาจจะทำรีสอร์ททำสถานที่พักผ่อน สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ หรือบางคนบางท่านอาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเครื่องนอน ธุรกิจที่เกี่ยวกับการนอนหลับ หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับสมาธิ ใบที่สอง คุณต้องพบเจอกับความสำเร็จแน่นอน นะ เราจะมาดูว่าแล้วคุณต้องทำอย่างไรต่อไป จะมีอุปสรรคปัญหาไหม หรือว่าจะต้องทำยังไง โอเค มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ได้นะ ถ้าเกิดมีความสำเร็จในตรงนี้แล้ว ประสบความสำเร็จตรงเนี้ย งานดีเงินดีแน่นอน เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนจากอย่างหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่ง เปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่ง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทีนี้เรามาดูกันใบที่สี่นะ ใบที่สี่สรุปและทิศทางในอนาคตเป็นอะไร สี่ถ้วย สี่ถ้วยคืออะไรเอ่ย คือเราต้องรับฟัง รับฟังคิดวิเคราะห์ไตร่ตรอง หรือเราอาจจะต้องยอมรับ บางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องร้องขอความช่วยเหลือ แต่สี่ถ้วยเนี่ยมันเป็นลักษณะของการปฏิเสธ การที่เราไม่ฟังใครเลย เป็นการที่เราไม่ต้องสนใจอะไร นะเพียงแต่เราแค่มุ่งมั่นตั้งตาทำในสิ่งที่เราอยากทำ แต่ทิศทางในอนาคตตำแหน่งใบที่4เขาก็เตือนมาว่า คุณอย่าเพิ่งมั่นใจมากไปนะ ดูข้อมูลให้ดีก่อน ดูที่ว่ามันมีอะไรโอกาสอะไรเข้ามาหาเราบ้างเราอย่าเพิ่งตัดสิทธิ์อย่าเพิ่งตัดโอกาสในสิ่งนั้น ให้ลองพิจารณาโอกาสที่จะเข้ามาใหม่ๆ โอเคแหละ4ใบเนี้ยมันอาจ จะบ่งบอกในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องนอนเกี่ยวกับการนอนที่พัก คุณประสบความสำเร็จแน่นอนและชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นคุณควร มองหาโอกาสที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณอย่าปฏิเสธโอกาสอย่าปฏิเสธกำลังใจหรือน้ำใจจาก เขาคนที่เข้ามาช่วยเหลือ สี่ถ้วยเป็นลักษณะของอย่าเพิ่งปฏิเสธลองคิดดูก่อนนะ อาจจะมีคนมาติดต่อก็ได้ มาติดต่อซื้อบ้าน มาติดต่อทำธุรกิจด้วยกับเรา โอเคนะบางคนบางท่านถ้าไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆงานก็มา บางคนบางท่านอาจจะมีที่ทางเยอะอาจจะมีคนมาติดต่อเพื่อซื้อที่ไปปลูกบ้าน อันนี้มีโอกาสทำได้นะราศีมีนนะโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรส้มหล่น โอกาสที่จะมีดวงฟุกฟ้าเปิด คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอยู่เฉยๆก็มีคนมาติดต่อมีคนเอาโอกาสดีๆมาให้ โอเคนะราศีมีนถือว่าค่อนข้างไพ่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะเพียงแต่แค่ว่าเราอย่าเพิ่งปฏิเสธ เราลองรับเงื่อนไขรับข้อเสนอมาคิดวิเคราะห์ให้ดีๆก่อน ทีนี้คุณจะเลือกหรือไม่เลือกก็อยู่ที่สิทธิ์ของคุณแล้วนะครับโอเคจบแล้วนะกับชาวราศีมีน ใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ